ครับพี่น้องผม มาแล้ว มาแล้ว รายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้พิกัดอยู่หาดทรายสูงนะครับ หาดทรายสูง เขตอำเภอเขมราฐครับพี่น้อง เขตอำเภอเขมราฐนะครับ มีหาดทรายสูงสวยงามครับพี่น้อง มีจั่งใดไปเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวเลยครับผม ไปเบิ่งเลย นี่มาแล้ว มาแล้ว รายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย หาดทรายคือมาสวยแต่ครับพี่น้องผม หาดทรายงาม หาดทรายสูง พิกัดบ้านโป่งม่วง เพิ่นว่า บ้านลาดเจริญนะครับ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม นี่ โอ้ย หาดทราย หาดทรายสูง หาดทรายสูง นี่ สวยงาม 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 โอ้ย ไป ไป แล่นเบิ่ง แล่นเบิ่ง ครับ สวยงาม สวยงาม หาดทราย คือมางามแท้ครับพี่น้องผม หาดทรายสูง นี่ โอ้ย หาดทรายสูง หาดทรายสูง เอ้า ขึ้นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องผม เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันนี่ โอ้ย มื้อนี้มหายศพาเที่ยวพามาเบิ่งหาดทรายสูงครับ พิกัดอำเภอเขมราฐนะครับ ตำบลนาแวงครับ ตำบลนาแวง บ้านโป่งม่วง บ้านลาดเจริญ ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม โอ้ย พุ้น สวยหลายครับพี่น้องผม สวย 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 สวยงาม สวยงาม สวยงามหลายครับพี่น้อง นี่หาดทรายสูงนะครับ หาดทรายแล้วก็มี นี่คือแม่น้ำโขงครับพี่น้องผม แม่น้ำโขง ริมฝั่งแม่น้ำโขง โอ้ย คักคักคัก อ่ะ เบิ่งบรรยากาศนำ นี่ เอ้ย สวยงาม คักคักคัก นี่อีกแลนด์มาร์คหนึ่ง อีกจุดเช็คอินนะครับพี่น้องผม อีกจุดเช็คอิน อุ้ย คัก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  มาเบิ่งนำกันทรายพี่น้องครับ ไผบ่เคยเห็นทราย ทราย ทราย หาดทรายสูง หาดทรายขาว หาดทรายสูง หาดทรายขาวครับพี่น้อง เอ้ย พุ้น พุ้น เดี๋ยวมหายศย่างขึ้นเทิง แล้วก็ที่เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งทางลงครับพี่น้องผม ทางลงของมหายศนะครับ เอ้ย ให้ก็เป็นทะเลทรายครับพี่น้องผม นี่ขึ้นเขา ทะเลทราย เอ้า เอ้ย พี่น้อง นี่ เบิ่ง หาดทราย หาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา โอ้ย สวยงาม สวยงาม ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างครับพี่น้องผม งามหลาย งามหลาย แต่ขออภัยด้วยครับพี่น้อง เสียงลม เสียงลม เสียงดัง เสียงดัง เสียงดังแฮงครับพี่น้องผม โอ้ย คิดฮอดตอนเย็นๆ เนาะ มื้อนี้อากาศร้อนครับพี่น้อง แดดกะคัก ลมกะคัก เข้ากัน โอ้ย ถ้าแดดลง แดดร่มลมตกนี่ เอ้ย นั่งอยู่ท่ามกลางนะครับ หาดทราย สวยงามครับ สวยงาม อ่ะ เบิ่งนำกันครับ กับบรรยากาศ เบิ่งนำกันกับบรรยากาศเฮา มีเกาะแก่ง นี่คืออีกจุดพิกัด จุดเช็คอิน จุดพิกัด จุดเช็คอิน ของจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หาดทรายสูง ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องผม สวยงาม สวยงาม อ่ะ เบิ่งสัมผัสกันนี่ บ่ต้องเบิ่งหยังพี่น้อง เอฟซี บ่ต้องเบิ่งหยัง เบิ่งแต่หาดทรายสูงครับพี่น้อง หาดทรายสวย หาดทรายสวย หาดทรายขาวครับพี่น้องผม อ๋อ ลายตานี่นะครับพี่น้องผม อาจจะลายตานิดนึงนะครับ โอ้ย พี่น้องครับ สวยงาม สวยงาม นี่ พี่น้อง เบิ่งกันครับ เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันกับมหายศพาเที่ยว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้มหายศพาเที่ยวด้วยนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งรับคลิปใหม่ๆ นะครับ กับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม มหายศพามาเบิ่งหาดทรายสูงนะครับ บ้านตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง เอ้ย สวยงาม สวยงาม สวยงามหลาย สวยงามหลาย นี่หาดทรายกว้างขวางเลยครับพี่น้องผม หาดทรายกว้างขวาง หาดทรายกว้างขวางหลายครับ นี่ อ่ะ เบิ่งนำกันครับพี่น้อง ธรรมชาติกับบรรยากาศ มื้อนี้อาจจะลมแฮงแน่ครับพี่น้องผม อาจจะลมแรง หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ เคยร่ำเคยทำ งามล้ำเทียนพรรษา โอ้ย อุบลเฮา อุบลเฮา นี่ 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 เอ้ย นี่ เย็นครับพี่น้อง เย็น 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 แม่น้ำโขงเฮา โอ้ มาเด้อครับพี่น้องผม มาจุดเช็คอินนะครับ จุดเช็คอิน บรรยากาศนะครับ มาถึง มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องผม หาดทรายสูง บ้านแขบของตำบลนาเวียง นาแวง ขออภัยครับพี่น้อง นาแวง ตำบลนาแวง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โอ้ย คัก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  ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องมหายศพาเที่ยวนี่นะครับพี่น้อง ฝากนำเลยครับ ฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องมหายศพาเที่ยว มื้อนี้มหายศพามาเบิ่งหาดทรายสูง หาดทรายขาวครับพี่น้องผม หาดทรายสูง หาดทรายขาว เบิ่งนำกันครับพี่น้อง มีอยู่หลายชั้นครับ สามสี่ชั้นครับพี่น้องผม สุดยอด สุดยอดของธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างนะครับ กะรักษาสิ่งแวดล้อมนำกันครับพี่น้องผม รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ มาชมธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อม เอ้ย พี่ พี่ เอ้า ขึ้นเทิงชั้นนี่ขึ้นได้บ่เนาะพี่น้องครับ ขึ้น ขึ้น เอ้า ขึ้น มหายศ บืน บืน เอ้า มา เบิ่งนำครับพี่น้อง โอ้ย ลม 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 สวยงาม สวยงาม สวยงามครับพี่น้อง นี่สวยงาม นี่ครับธรรมชาติ ธรรมชาติสร้าง ธรรมชาติสร้าง นี่คือลำน้ำโขงครับพี่น้อง นี่คือลำน้ำโขง ลำน้ำโขง ลำน้ำโขง อ่ะ เบิ่งนำกันครับพี่น้องผม ดูด้วยกัน ดูด้วยกัน จุดเช็คอิน อ้าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม พร้อมได้รับคำติชมเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข ให้พี่น้อง FC ช่องมหายศพาเที่ยว ได้เบิ่งอย่างมีความสุข มีสาระและบันเทิงครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ